สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับพึ่งนะคะที่รถบ้านน้องปายนะคะสาขาสุขุมวิทหนึ่งร้อยเจ็ดนะคะติดกับปากซอยแบริ่งสิบแปดนะคะอ่ะ ใครนะคะก่อนที่เราจะไปชมรถคันนี้กันนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะอ่ะ วันนี้นะคะจะมาบอกโปรออกรถกันนะคะเราใช้เงินออกรถนะคะเพียงศูนย์บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็ช่วยผ่อนนะคะเดือนละ สองพัน ค่ะนานไปเลยค่ะหกเดือนนะคะแล้วก็แถมไปเลยค่ะกล้องติดหน้ารถนะคะร่มกันแดดกันฝนนะคะแล้วก็ทุนประกันภัยกว่า สามแสน บาทนะคะตรวจเช็คถ่ายน้ำมันเครื่องห้าสิบสี่รายการด้วยนะคะเพื่อแล้วก็อบโอโซนฆ่าเชื้อโควิดนะคะคือของแถมเราเยอะมากค่ะอ่ะแล้วก็ รถร้านเรานะคะได้รับการการันตีจากวันดูคานะคะไม่มีการชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะคะอ่ะใครที่เข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วก็สามารถนะคะคอมเมนต์ได้เลยนะคะว่าอยากดูรถรุ่นไหนคันไหนนะคะหรืออยากรถรุ่นไหนคันไหนนะคะสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะอ่ะ เราจะพาชมคันนี้กันเลยดีกว่าค่ะนะคะคันนี้นะคะเป็นนะคะ Ford Ranger นะคะเป็นปี สองพันสิบหก นะคะขนาดเครื่องนะคะอยู่ที่ สองจุดสอง นะคะมาพร้อมกับ มาพร้อมกับนะคะกระจังหน้าโครเมียมนะคะแล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะแล้วก็ไฟ daylight นะคะอ่ะคือคันนี้นะคะเป็นสีน้ำเงินครามนะคะคือแบบสวยมากค่ะแล้วก็เป็นล้อแม็กนะคะเดิมๆนะคะจากโรงงานนะคะเป็นเดิมๆของเฉพาะ Ford เลยนะคะคันนี้เป็น Ford สี่ประตูนะคะเกียร์ออโต้นะคะคันนี้ใครนะคะที่สนใจ Ford คันนี้นะคะสามารถนะคะฝากชื่อฝากเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยนะคะอ่ะ แล้วก็นะคะกระบะนะคะไม่เคยบรรทุกของหนัก เลยนะคะนะคะคันนี้นะคะสวยมาก ค่ะใครชอบนะคะทะเบียนก็สวยนะคะสามหกแปดหนึ่งแล้วแปดหนึ่งนะคะเพิ่งออกหวยไปด้วยคือรถคันนี้สวยมากอ่ะ ใครที่สนใจนะคะคอมเมนต์ชื่อเบอร์โทรมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมภายในกันดีกว่าว่าภายในจะใหม่และสวยขนาดไหนนะคะสี่ประตูคันนี้ อ่า สวยมาก อ่ะเดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูกันหน่อยดีกว่าค่ะ อ่ามาค่ะภายรถนะคะอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเปิดไฟหนึ่งเพื่อเพิ่มความสว่างนะคะในการรับชมคลิปนี้กันนะคะ หนึ่งนะคะ อ่ะค่ะคันนี้นะคะมาพร้อมกับพวงมาลัยนะคะเดิมๆจากโรงงานของ Ford เลยนะคะนี่ค่ะสวยมาก คือลูกเล่นเยอะมากนะคะลูกเล่นในการนี้นะคะคือเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะโทรได้วางสายได้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ วิทยุนะคะเดิมๆจากโรงงานนะคะ ตรงนี้สามารถเลือกช่องได้นะคะ หรือว่าอ๋อตอนนี้เป็นระบบโทรได้นะคะแบบสามารถกดเบอร์เข้าไปได้เลยค่ะ เชื่อมต่อและเปิดระบบโทรได้เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับแอร์หมุนนะคะ คือแบบแอร์เย็นมาก อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง อ๋อ อันนี้เป็นแอร์ข้าง โอ้ยแอร์เย็นมาก นี่ค่ะ สังเกตที่ผมนะคะ คือแบบเย็นมาก ค่ะ อ่ะ แล้วก็นะคะ เป็นพร้อมระบบเกียร์ออโต้นะคะ เบาะนะคะ หุ้มด้วยนะคะ เบาะสีดำนะคะ สวยมากค่ะคันนี้นะคะ แล้วก็ภายในรถคือแบบเอาง่ายๆคือแบบใหม่มากค่ะ ปีสิบหกนะคะ เทียบแบบปีที่แล้วหรือปีนี้ได้เลยค่ะ คือแบบใหม่มาก ใครที่สนใจ Ford Ranger คันนี้นะคะ สามารถนะคะ ฝากชื่อฝากเบอร์โทรเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าอยากดูคลิปไหน คลิปไหนให้เรารีวิวรถคันไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปราคาหน้ารถกันหน่อยดีกว่าค่ะอ่ะก่อนที่เราจะไปบอกโปรเอ้ยบอกที่เราจะไปบอกราคาคันนี้นะคะ อ่ะคันนี้นะคะที่เพิ่งยินอยู่นะคะ เป็น Ford Ranger นะคะคันเป็นปี สองพันสิบหก นะคะ ขนาดเครื่องอยู่ที่ สองจุดสอง นะคะ คันนี้ให้ราคาไปเลยค่ะ เพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้ตกผ่อนนะคะ เดือนละ แปดพัน กว่าบาทนะคะ แปดพัน ปลายๆนะคะ เกือบ เก้าพัน นะคะ คันนี้เป็น สี่ ประตูออโต้นะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ ฝากชื่อฝากเบอร์โทรมาได้เลยค่ะ อ่ะวันนี้นะคะ ก็จบขอจบการรีวิวรถคันนี้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็เปิดกระดิ่งเพื่อกับการแจ้งเตือนจากรถบ้านน้องปายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ